ฮันแน่ ผมรู้นะครับว่าทุกคนกำลังเปิดลำโพงดูคลิปผมอยู่ พวกคุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าถ้าพวกคุณมีหูฟังไร้สายเนี่ย พวกคุณจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และมันก็จะไม่รบกวนคนอยู่ข้างๆอีกด้วย ซึ่งผมเนี่ยได้ลองซื้อหูฟังไร้สายตัวนี้มาลองใช้ ซึ่งคุณสมบัติของหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังไร้สาย คุณภาพเสียงชัดเจน เบสทรงพลัง ป้องกันเสียงรบกวน เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที กล่องเก็บหูฟังชาร์จแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะบุกฝนลุยป่า เล่นกีฬา ก็ไม่ต้องกลัวเหงื่อ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำได้ ระดับกันน้ำคือ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ และการดีไซน์ออกแบบก็ออกแบบให้ไมโครโฟนนั้นอยู่ใกล้ปาก มันจึงทำให้การคุยผ่านหูฟังนั้นชัดเจนมากขึ้น และการใช้งานนานๆสำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันสามารถใช้ได้แบบสบายๆเลย เพราะหูฟังตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากเลยนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะวิ่งหรือเดิน ในขณะที่เราใส่หูฟังอยู่เนี่ยหูฟังก็จะไม่มีทางหลุดออกจากหูเราได้อย่างแน่นอนครับ และว่าด้วยเรื่องการชาร์จแบตเนี่ยตอนนี้ก็เป็น Type C แบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง และในการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็จะเป็นชิปบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มันสามารถเชื่อมต่อได้อย่างเสถียรไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน สามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง สิบ เมตร และป้องกันเสียงรบกวน และการควบคุมหูฟังเนี่ยก็ง่ายมากๆ เพียงแค่สัมผัสปุ่มเดียวแบบ multifunction และหูฟังตัวนี้ก็รับประกันให้อีก สิบสอง เดือนนะครับ หูฟังไร้สาย VIVAN Liberty T สองร้อย ที่สำคัญมากๆเลยราคาไม่แพงนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ต้องลองซื้อมาใช้กันแล้วล่ะ